การมาเที่ยวคือไม่ใช่การนอน สบายๆอยู่โรงแรมนะคะ อันนี้พ่อบอกไว้ แต่เช้าขึ้นมาเราก็เลย พากันนั่งรถนะคะ มาเที่ยว Sonmarg ระยะทางจาก ศรีนากามา Sonmarg คือประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรนะคะ จะใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมง ถ้าไม่จอด แต่ถ้าจอดพัก กินชามั่ง กินเจออะไรก็แวะอย่างเงี้ยก็จะใช้เวลานานหน่อย Sonmarg จะเป็นจุดมุ่งหมาย เป็น เป็นที่ที่ต้องมาอะเมื่อคุณมาเที่ยวแคชเมียร์ คุณจะต้องมา Sonmarg เหมือนคราวที่แล้วที่พาไปเที่ยวไบซารัน เอ่อ คือปาฮากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่ง ที่สวยงาม เป็นวิวภูเขาที่มีหิมะ ครอบคลุม ตรงนี้นะคะเป็นทางเข้า ทุกคนจะมาจอดอยู่ประมาณตรงนี้เพื่อที่จะ ขี่ม้า หรือว่านั่งรถเข้าไปเที่ยว เพราะว่าเขาไม่ได้อนุญาตให้รถทั้งหมดสามารถเข้าไปได้นะคะ เราจะต้องจอดอยู่ตรงนี้ ซึ่งวิวสวยมาก กล้องที่ถ่ายนี่ก็ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะคะ สีธรรมชาติมายังไงเป็นอย่างนั้นเลย แต่ว่าเที่ยวนี้เราจะไม่นั่งม้านะคะ เพราะว่า ยังเจ็บก้นอยู่ ก็มีเขามาเสนอว่าเออ นั่งรถไปไหม เดี๋ยวเขาพาเข้าไป เขาจะคิดราคา หนึ่งพัน รูปีนะคะ สำหรับพาเข้าไปเที่ยวในจุด Sonmarg คือจุดที่มีหิมะ แล้วเขาจะรอเราด้วย แล้วพากลับด้วยในราคา หนึ่งพัน รูปี ก็คือประมาณ สี่ร้อย บาท ไปจอดแวะชมวิวแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ เราก็จะไปเช่า รองเท้าบูทนะคะ เพื่อใส่เดินย่ำบนหิมะ ถ้าเราไม่ไม่ถ้าเราใช้รองเท้าธรรมดาเนี่ย มันจะลื่นนะคะ นี่ตรงธารน้ำเป็นน้ำแข็งหมดเลย สามารถเดินข้ามได้ อันนี้เป็นธารน้ำเล็กๆนะคะ เป็นน้ำแข็ง เราเดินข้ามไปได้เลย แต่ก็ระวังนิดนึงเพราะมันลื่น เดินขึ้นมาด้วยความยากลำบาก เพราะว่าเป็นเนิน สำหรับคนที่ต้องการขี่ม้านะคะ ม้าก็จะ เขาก็จะจูงม้าพาเราเข้าไป ในป่านะคะ ลึก คือขึ้นไปบนภูเขาอะค่ะ ลึกหน่อย เราก็จะเห็นพวก หิมะที่แบบว่ายัง เขาเรียกอะไร fresh snow อะค่ะ คือมันยังเป็นหิมะที่ตกใหม่ๆอะนะคะ แต่ว่าข้างนอกก็เล่นสนุก เอาก้นไถหิมะเล่นได้เลย หรือบางคนก็จะไปนั่งสเลดให้เขาลากก็ได้ เขาก็คิด แล้วแต่
เย็นตูดหน่อย
ไม่มีราคา fix นะคะสำหรับการเช่าเครื่องเล่นอะไรที่นี่ อย่างรองเท้าบูทอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกว่าราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ รูปีนะคะ ต่อหนึ่งคู่ เช่านานเท่าไหร่ก็ได้ แต่พอเวลาเราไปเช่าจริงๆ แล้วก็ต่อรองกันไปก็ตกคู่ละร้อยอะค่ะ
กลับ ไปนู่นน่ะ เออ
ราคาเต็มเขาจะบอกไว้ สองร้อย แต่จริงๆแล้วร้อยเดียวก็ได้ ความสนุกของการได้มาเที่ยวสถานีหิมะคือการได้ขุดหิมะนะคะ แต่บอกตรงอะว่ามันหนาวมาก <laughs> มันเย็นมากเลย ไอ้ที่นั่งลงไปอะมันชาก้น เพราะว่าความเย็น
ขุดหาอะไร
แต่ความจริงอะเปียกนะคะ เขาพาเรามาเที่ยวเนี่ยเขาจะรอเราด้วยนะคะ รถที่พามา ก็จะนั่งเล่นอยู่ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆ สองชั่วโมง ไม่เกินนี้เราก็เบื่อแล้ว เพราะเราไม่ได้เข้าไปข้างในลึกมากนะคะ นอนบนหิมะก็เอาพ่อ
Snow bed นอนหรือซ้อมตาย
ส่วนเด็กๆนะคะ เดินไปข้างบนแล้วค่ะ เดินไปด้วยบ่นไปด้วยนี่นะคะ สำหรับคนที่จะขี่ม้า เขาก็จะพากันเดินไปแบบนี้ เข้าไปนู่นแถวทิวต้นสนนู่น เราเล่นกันพอประมาณแล้วก็กลับแล้วนะคะ พอขากลับเนี่ยเราจะแวะตรงนี้ค่ะเป็นลำธาร มีคนแวะชมวิวตรงนี้นั่งเล่นตรงนี้เยอะเลยนะคะ เราก็เลยแวะมั่ง อากาศแบบแบบเย็นอะ มันทั้ง มันทั้งอากาศหนาวมากแล้วก็ทั้งลม ถามว่ากี่องศาเหรอ เวลาแต่ละช่วงไม่เท่ากันนะคะ อย่างช่วง ช่วงตั้งแต่ เอ่อ ตีสองตีสามมาจนถึงช่วงเช้าอะ อากาศมันก็จะเป็นเลขตัวเดียว คือประมาณ หนึ่งองศา สององศาอย่างเงี้ย แต่พอเป็นช่วงแดดออกแล้วอ่ะ มันก็จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นไปถึงตอนช่วงบ่าย พอตกประมาณสี่โมงเนี่ย หนาวสั่นสะท้านมาแล้วค่ะ ก่อนจะกลับก็แวะกินข้าวโพดปิ้งร้อนๆนะคะ ข้าวโพดเผาค่ะ อันนี้คงไม่ปิ้งแล้วแหละ เผากันตรงนี้เลยนะคะ ข้างทาง มันก็คลายหนาวไปได้สักหน่อยนึง ได้กินอะไรร้อนๆนะคะ นอกเหนือจาก เอ่อ แมกกี้แล้ว หลังจากนี้เราก็จะนั่งรถกลับโรงแรมกันนะคะ เพราะว่าเราใช้เวลาอีกประมาณ สองชั่วโมงกว่าจะถึง พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อค่ะ